วันนี้ไม่เขียนชื่อ ไม่เอาไม่เอา วันนี้มาเขียนชื่อ ตาม FC กันนะ โอ้ย YouTube อ่ะ โอ้ต้องทำอีกแล้วว่า YouTube ว่าเป็น เป็นอะไรนักหนากับชีวิตข้า แล้วก็ต้องมานั่งจับแบบนี้ อืม จะนั่งสบายๆก็ไม่ได้ YouTube ก็มาขอเหี้ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ฟีดเถอะขอร้อง ยังไม่ได้ฟีดเลย รอดีกว่า รอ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 แล้วรอแล้ว รออีก ผ่านมาหนึ่งนาทียังไม่มีใครมาเลยอ่ะ ใครที่เลื่อนมาเห็นก็ฝากเข้ามาดูด้วยนะคะ ใครที่เลื่อนมาเห็นฝากเข้ามาดูด้วย โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเขียนชื่อตาม FC นะคะ เม้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะเขียนให้นะ มาเลยค่ะ พิมพ์มาเลย เดี๋ยวจะอ่านแล้วก็จะเขียนลงไปตรงนี้นะ ก็จะมีความรักสองแล้วก็ชื่อผู้โชคดีนะ มีอีกสามมีอีกสองแผ่นนะคะ พิมพ์มาเลยค่ะ ไม่มีใครมาเลยอ่ะ มาแล้วก็ออกกันหมดอ่ะ ชื่อวงกลมเหรอคะ อืม มาเขียนชื่อตาม FC นะคะ อันนี้คืออะไรเหรอ ชื่อเหรอ ชื่อเหรอคะ คุณ บีบี ใช่เหรอคะ เดี๋ยว เม้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะอ่านทุกคนนะ อ่านทุกคนค่ะ ขอแค่ยอดพุ่งเท่านั้น วันนี้มาเขียนชื่อตาม FC นะคะ ก็ เม้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะเขียนนะ คนแรกใครเอ่ย มาเลย มาเลย พิมพ์มาเลยค่ะ โทษทีผมพิมพ์ผิด โอเค ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยขาเบิ้ลหมึก ข้าวหอมใช่ไหมคะ โอเค ได้แล้วค่ะ ข้าวหอม นั่น แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวย้ายถิ่นฐานกัน เดี๋ยวไปห้องครัว อ่า มาเขียนชื่อตาม เอฟ ซี นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ขอชื่อเพื่อนหนูด้วยได้ไหมคะ ถ้า ได้หนูจะกดติดตามเลยค่ะ อ่ะพิมพ์มาเลยค่ะ อีกคนนึง อีกคนนึง ใครคะ ขอเพื่อนหน่อยอีกสองคนนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณที่มาเมนกันนะคะ ก็ มีคนดูแค่สี่คนนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้มาเขียนชื่อ F ตามคำขอ เอฟ ซี นะคะ ได้มาแล้วหนึ่งคนนะ ข้าวหอม อุ้ยกระดาษเปียก ขอชื่อหนูได้ ไหมคะ ถ้า ถ้าได้จะกดติดตามค่ะ พิมพ์มาเลยค่ะ พิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลย เขียนทุกคนนะคะ เขียนทุกคน มีอีกต้องสองแผ่นเนี่ย เขียนมาเลย ทำไมเหลือคนเดียวอีกแล้ว คนแรกมะนาวค่ะ คนที่สองวุ้นเส้น เขียนมะนาวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมะนาวกับวุ้นเส้นตรงนี้ดิ โอเคค่ะ ข้าวปั้นนะคะ เดี๋ยวเขียนให้นะ ขอข้าว ขอมะนาวกับวุ้นเส้นก่อน ขอบคุณสำหรับการมาดูนะคะ ใครมาดูเป็นคนสวยคนหล่อนะ อุ๊ย ถูกปะวะ ขอเติมสระเอ เนียนไปก่อน ได้แล้วนะคะ ต่อไปข้าวปั้นเนาะ ข้าวปั้นขอใส่ตรงนี้นะคะ อุ้ยขึ้นต้นด้วยคำว่าข้าวเหมือนกันเลย คู่ คู่มันกันมะเนี่ย ทุกคนช่วยเขียนมาหน่อยนะคะ นี่นะได้มาสี่คนแล้ว ใครจะเป็นผู้โชคดีรายที่ห้านะ มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวขอระบายก่อน พิมพ์มาเลยค่ะ พิมพ์มาได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งหมื่นนะคะ จะมาไลฟ์อีกนะ ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งหมื่นก็จะมาเขียนชื่อ อายุกี่ปีคะ อายุเก้าปีค่ะ อายุเก้าปีนะคะ โค้ดอายุเก้าปี ชื่อน้องนิก อยู่ชั้นป สามทับสองค่ะ คนที่แอบชอบขออนุญาตไม่บอกนะคะ มาเร็วค่ะ ใครที่เลื่อนผ่านเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับ แสดงว่าหนูเป็นน้อง อะ แสดงว่าคุณเป็นน้องหนูนะเนี่ย มิ้น มิ้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ มิ้น โห น่าจะอีกนานเลยนะคะ ไลฟ์นี้เนี่ย แสดงว่าคุณเป็นน้องนะเนี่ย ใช่ค่ะ อายุเก้าปีไม่ ไม่เป็นพี่ใครไม่เป็นน้องใครอยู่แล้วค่ะ กลางๆ มันนี่เหรอคะ ได้ค่ะ เขียนทุกคนนะ อ่านทุกคนด้วย ได้แล้วค่ะ มันนี่ อุ๊ย ขอบคุณสำหรับการเข้ามาดูนะคะ ห้าคนก็จริงนะ แต่ชอบมากๆเลยค่ะ เก้าคนแล้ว ขอบคุณสำหรับการเข้ามาดูนะคะ วันนี้มาเขียนชื่อตาม เอฟ ซี นะ มาเลยค่ะ มาเลย เขียนมาเลยนี่ เหลืออีกตั้งสองแผ่นนะ มาเลยค่ะ มาเลย ดีใจที่สุดในโลก ค่ะ ดีใจจริงๆนะคะ ดีใจด้วยนะคะที่ชื่อได้มาอยู่ในช่องนะคะนี่ มาเร็ว กระดาษอาจจะเปียกนิดนึง โอเคค่ะ มาเร็ว พิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลยค่ะทุกคน พิมพ์มาเลยนะ มาเลย เขียนให้ทุกคนนะคะ ไม่มีการงองแงนะ ไม่มีมาม่าเด้อ มาเร็วค่ะ มาเร็ว เขียนเลย เขียนชื่อมาเลย นี่นะคะ มีน้องข้าวหอม ข้าวปั้น มะนาว วุ้นเส้น มิ้นท์ มันนี่นะคะ หนูขอเป็นสองชื่อแล้ว ใช่ค่ะ ขอได้หลายชื่อนะคะ ขอกี่ชื่อก็ได้ตามใจ เอฟ ซี เลยค่ะ กี่ชื่อมาพิมพ์หมดนะคะ เอง แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงด้วย เดี๋ยวขอเปลี่ยนฐานเหมือนเดิมนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย กระดาษปลิวว่อนเลย พิมพ์มาเลย พิมพ์มาได้เลยนะคะ ใครอยากให้เขียนชื่อนะ ก็ ตอนนี้ชื่อก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แผ่นแรกใกล้จะหมดแล้ว อุ้ยลืมเอาปากกา ขอชื่อเพื่อนได้ไหม ได้ค่ะ พิมพ์ชื่อเพื่อนมาก็ได้ พิมพ์ชื่อตัวเองมาก็ได้นะคะ ย้ำนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองก็ได้ เพื่อนก็ได้ โอ้ย
ถอดไอ้นี่ออกทำไมไม่ให้มันแตกเหรอ
โอเค ถอดอะไร เปล่าหนูเขียน หนูเขียนไลฟ์สดอยู่
เคสโทรศัพท์ถอดทำไม
มาเลยค่ะ พิมพ์มาเลยนะ โอ้โห หยุดแค่น้องมันนี่เองอะ
มีขอทานมาร้องเพลงอยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้วคุณผู้หญิงบอกว่าคุ้นเสียงเขามากเหมือนเคยเห็นเสียงนี้จากไหนมาก่อนนะคะ ค่าผ่าตัดตาพ่อสี่แสนบาทเพื่อพ่อ ฟ้าจะท้องไม่ได้
มาใส่
มันคืออะไร ทำอะไรกัน
ไม่ได้ อยู่ ยิหว่าเหรอคะ
ไปไลฟ์นู่นที่ตรงนู้นน่ะตรงโซฟามันเงียบไปหรือเปล่า นู้นไปไลฟ์ตรงโซฟาไป
ยิหว่า ได้แล้วนะคะ ยีหว่ากับเพลินนะ ใช่เพลินหรือเปล่า โอ้ย แป๊บนึง เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ แพรวาค่ะ อู้ ชื่อเพื่อน ชื่อเพื่อนเราเลย แป๊บนึงนะคะทุกคน ฉันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปิดพัดลมตัวใหญ่
ก็คือต้องเปลี่ยนฐานถิ่นไปเรื่อยๆจนกว่าฐานถิ่นนั้นจะปลอดภัยนะคะ แพรวาชมพู่ใช่ไหมคะ โอ้โห ปลื้มใจเลยพิมพ์มากันรัวๆเลย แพรวาใช่ไหมคะ แพร ได้แล้วนะคะ น้องแพรวาแล้วก็น้องชมพู่นะ โอ้ยแป๊บนึงนะคะ ได้แล้วนะคะ น้องแพรวากับน้องชมพู่ ก็คือการเขียนชื่อที่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เหลือสามคนเท่านั้นค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คนที่เขียนแล้วยังไม่ได้เนี่ยยังเหลืออีกสองแผ่นนะคะ มาเลยค่ะ อุ้ยพุ่งเลยพุ่งเลย เขียนมาเลยค่ะ ชื่อนะคะ มาเลย เขียนหมดทุกคนนะคะ พิมพ์มาเลย ใช่ค่ะ แต่ที่จริงเขาชื่อเพลิน แต่ว่าคนที่บ้านเขาเรียกว่าเพลินค่ะ ใบเฟิร์นเหรอคะ อุ้ยชื่อเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทเลย ใบ ไปเอาชื่อคนดังมาจากไหน เฟิร์น
ทำไมไม่ตั้งกล้องนิ่ง
เอวากับหวานใช่ไหม โอ้โหพิมพ์มากันเยอะมาก เออ๋ออ๋ออ๋อ ใบเฟิร์น ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเขียนนะ ได้แล้วนะคะ น้องใบเฟิร์น น้องเนย คนสุดท้ายของกลุ่มที่หนึ่งก็คือน้องเอวานะ
ๆคุณไม่ได้เปิดผ่านอะไร
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แล้วเปิดผ่านอะไร ฮะ แล้วเปิดผ่านอะไร โทรศัพท์ ไม่เป็นของแม่ ไม่ใช่ ยูทูบ หรือ เฟซบุ๊ก
YouTube หวาน
เฟซบุ๊ก
YouTube หวาน แล้วก็ลูกตาล ใช่ไหมคะ โอ้โห กันมาถล่มทลายเลย ถ้าจบแผ่นนะคะ ก็ ก็คือแบบ โอ้โห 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 แป๊บนึงนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เม โมจิ เมจิ ใช่ไหมคะ อันนี้คือรีบเขียนสุดแล้วนะ ต่อไป มีคนดูเข้า มีคนเข้ามาดูสิบแปดคนแล้วค่ะ จากน้องมันนี่ โอเคค่ะ เร็วๆค่ะ กลุ่มแรกผ่านไปแล้วนะคะ กลุ่มที่สองมีอีก ว้าย <laughs> ไอ ชื่อเพื่อนหนู โอเคค่ะ ไอ ซอโซกลัน ได้แล้วค่ะ ถล่มทลายโดยมันนี่ หนูขอเพื่อนเยอะๆหน่อยนะคะ หนูไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ สองสามคนเอง ได้ค่ะ ขอชื่อไป พี่สไปซ์เหรอ <laughs> โอ้โห มีคนขอเล่าเรียนแบบค่ะ ไป โทษทีนะคะ ต่อไป Dream เหรอคะ Dream ขอมาได้นะคะ ขอได้ทุกคน กลุ่มที่สามจะมาแล้วเด้อ เอวาชื่อเพื่อนหนูค่ะ โอเค ขอเพื่อนเยอะๆนะคะ หนูมีเพื่อนสองสามคนเองค่ะ ได้ค่ะ น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณค่ะ กันเหรอคะ ชื่อเพื่อนใช่ไหมคะ น้องมันนี่ จูเนียร์ โอ้โห ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเขียนนะ เราเรียกกันละกัน ต่อไป ให้กำให้กำลังใจนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ้าคุณ คนสุดท้ายของกลุ่มที่สองก็คือเจ้าคุณนะคะ คุณ กลุ่มที่สามมาแล้วค่ะ สตางค์นะคะ ไม่มีคิวเลยเหรอ เดี๋ยวได้คิวจุง มิลิน ไปเอาชื่อมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย บัว แล้วก็มะปราง แล้วก็ข้าวฟ่าง บัว เอ่อ มะปราง มะปราง แล้วก็ข้าว แล้วก็ฟางข้าว ใจเย็นๆนะคะ คนที่ขอมานานแล้วยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยๆทำนะคะ โมเดลชื่อเพื่อนหนูค่ะ โอเค บางทีอาจจะอ่านช้านิดนึงนะคะ ขอชื่อแมวหนูนะคะ ชื่อเมนา อีกตัวชื่อเมษา ชื่อเมเหมือนกันเลยเหรอ คิว มิวเม ขอบคุณสำหรับชื่อคิวนะคะ เขาเขียนหัวใจให้เลย เม อุ้ยทุกคนเยอะมาก เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มให้นะคะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง ขอปิดกล้องเทาแป๊บนึงนะ เราขอเพิ่มให้กลุ่มละสองก็แล้วกันนะคะ ชื่อ ลุง อรุณเหรอ โอ้โห น่าจะรุ่งเรืองนะเนี่ย อรุณ ได้แล้วค่ะ ลุงอรุณ เพื่อนเยอะจังเธอ ใช่ค่ะ ติดตามมานะคะ ขอบคุณค่ะ มีไลฟ์แบบนี้วันอื่นไหมคะ มี วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เป็น เวลา ห้า ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สองทุ่มนะคะ มีหน้า โอเคค่ะ กลุ่มที่สามใกล้จะหมดแล้วนะคะ แป๊บนึงนะ มีหน้า เว้ย แป๊บนึงกล้องเบลอ โอเคค่ะ เหลืออีกสองคนนะคะ ก็จะปิดไลฟ์แล้วนะคะ ปูย่า แสดงว่าน้องคนนี้ชอบคำว่าย่าแน่นอน ไลฟ์สดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ถ้าชื่นชมน้องฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ ใช่ค่ะ น้องนม โอเคค่ะ ก็มา อุ้ยเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง หนูจะรอดูอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการเป็นกำลังใจให้นะคะ เหลืออีกชื่อหนึ่งค่ะ มีตังแล้วก็ นิ้ง นิ้งแล้วก็โป๊ยเซียนแล้วก็น้ำเพชร โอ้จะหมดไหมเนี่ยคะ ขอแค่มีตังนะคะ เพราะว่า น้องเหลือคนสุดท้ายแล้ว ก็มาสรุปเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็จะมีน้องข้าวหอม ข้าวปั้น มะนาว วุ้นเส้น น้องมิ้น น้องมันนี่ ยี่หว่า เพลิน แล้วก็เพลินเพลิน แพรวา ชมพู่ ใบเฟิร์น เนย เอวา กลุ่มที่สองก็จะมีหวาน ลูกตาล โมจิ เมจิ ไอซ์ ไป ดีม กัน จูเนียร์ เจ้าคุณ กลุ่มที่สามกลุ่มสุดท้ายจะมีสตางค์ มิลิน บัว มะปราง ฟางข้าว โมเดล มีตัง มีเมนา เมษา คิว เมมิ ลุง อรุณ มีนา ปู่ย่านมนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์มาไลฟ์ใหม่ตอน สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ บ๊ายบาย จุ๊มหมารักทุกคนนะ